สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2564 มาติดตามกันต่อนะคะราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่ถ้อยแถลงของประธานเฟดนะคะไม่มีการเร่งรีบต่อการลด QE ตามสภาพเศรษฐกิจนะคะจึงทำให้ราคาทองคำที่ส่วนใหญ่นะคะทรงตัวแถวบริเวณ 1,800 ดอลลาร์ดีกลับขึ้นมาได้ด้านดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่บริเวณ 92.20 จุดด้านกองทุน SPDR นะคะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม โดยภาพรวมทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐนะคะโดยส่วนใหญ่ออกมาแย่ลงราคาทองคำไปฟอร์มตัวที่บริเวณ 1,795 ถึง 1,774 ดอลลาร์ก่อนที่จะดีดขึ้นมาทดสอบบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะคะที่บริเวณ 1,810 ดอลลาร์จึงคาดว่าราคาโดยภาพรวมนะคะทำให้ราคาทองคำจะกลับเป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้นวันนี้คาดว่าราคาทองคำนะคะจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,820 ดอลลาร์ด้านโกออนไลน์และโกคอมิกนะคะจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,804 ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,824 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 29 กรกฎาคม ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,150 บาทขายออก 28,250 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,636 บาท 68 สตางค์ขายออก 28,750 บาทณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 14:15 น.ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ3ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่3นะคะปรับบวกขึ้นมาอีก50 บาทนะคะสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่200 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ